ก็ถือว่าเป็นมีคู่ใหม่เลยค่ะสองคนน,นคี้มาร่วมงานกันได้สนิทมากก็จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกเลยใช่ค่ะก็จริงๆวันนี้มันเหมือนแบบเรามาทำความรู้จักกันเนาะให้สนิทกันกามากขึ้นอ<ช>ะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นเกมมาเวิร์กช็อปกันแล้วก็มาคุยเรื่องบทเรื่องคาแรคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยส่วนตัวแล้วเราก็จริงๆการเวิร์กช็อปมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันทำให้เราแบบใกล้กันมากขึ้น คุยกันทั้งเรื่องส่วนตัวด้วยเรื่องงานด้วยรู้จักกันมากขึ้นครับค่ะใช่อยากมาคือเราท้าทายเพราะว่ามันมันเป็นเป็นนักแสดงที่สดงอีกสถานครั้งแรกเลยอ๋อใช่ครับก็เรียกว่าเป็นประเดิมงานแรกเลยเราเราก็อยากมาค้นหาความท้าทายใหม่ๆได้เจอนัะแสดงใหม่ๆบ้างอะไรอย่างนี้ครับก็แข่งเองนะค่ะใช่แล้ว,วจากพันธุ์จากพี่ชอตความนี้ได้มาเต็มเต็มเค่ะก็ก็คือโดยส่วนตัวเราอะคะ่ะเรายินดีเรื่องงานกับพี่ชอต โดยตลอดที่ผ่านมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ถึอเวลาที่โอกาสเวลาเหมาะสมแล้วเราก็ทำเส็มทีค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมละครอของเราด้วยนะคะสามีเงินพอตค่ะพูดถึงความทราบนิดนึงว่าคุณชื่อว่าอาม,มารินแล้วก็เชยใเรืองซาบร้อนแรงตำนเตรียมรับที่รีวิวละครเรื่องน,นี้ คือจริงๆอันนี้ที่ที่ฟังจากพี่ตึกผู้กำกับนะครับคือเรายังคงความแซบร้อนแรงไว้แต่ว่าอันนี้จะเป็นโรแมนติกดาราม่ามากขึ้นม<ช>ีนความนุ่มนวลมากขึ้นครับ<ช>ค่ะคือขวาเชื่อในในตัวพี่ชอตนะคะเพราะว่าอย่างพี่ชอตกับพี่เอสเนี่ยคือก็เหมือนกับบุคคลอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในวงการมานานแล้วก็มองเกมขาดมองตลาดขาด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะหยิบจับเรื่องอะไรเนี่ยคือพี่เขาก็ต้องมีความมั่นใจวิเพระหมมาดีแล้วว่าอันนี้เวิร์กเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกลออกลิ่นออีกกลิ่นอายหนึ่งของพี่ชอกับพี่เอสว่าอยากให้ทุกคนติดตามกันว่าเรื่องนี้มันจะแปลกใหม่แหวกแนวไปแบบไหนคะ่ะต้องคอยลุนกันดูค่ะให้ฝากค่ะสุขา นะครับผมก็ยังไงฝากติดตามชมนะครับสามีเงินผ่อนเวอร์ชันรีเมคครั้งนี้ว่าจะมีความแตกต่างความแตกใหม่ยยังไงบ้างนะครับแล้วก็มาดูเคมีของเราสองคนด้วยครับใช่ค่ะเรื่องแรกนะคะ